โอ้ สิ้นลายแชมป์เก่านะครับคริสตัลพาเลซแพ้ครับผม คริสตัลพาเลซครับช็อกตาตั้งเลยครับพ่ายแพ้ทีมนอกลีก สองหนึ่ง ร่วง เอฟ เอ ครับ เพิ่งเริ่มแต่คริสตัลพาเลซครับแชมป์เก่าจอดป้ายแล้วครับโอ้โหช็อกตาตั้งเลยครับภายหลังแพ้กับทางด้านของแมคเคิลฟิลด์นะครับทีมนอกลีก สองหนึ่ง นะครับร่วงตกรอบ เอฟ เอ ครับเรียบร้อยคริสตัลพาเลซครับลงสนามเกมนี้ในฐานะแชมป์เก่าหลังเอาชนะแมนซิตี้คว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลที่แล้วแต่ความหวังในการป้องกันแชมป์ของพวกเขาครับดับลงทันทีที่เริ่มต้น พวกเขาไปเยือนแมคเคิลฟิลด์ครับที่เล่นในดิวิชั่นหกของอังกฤษครับแต่ตกเป็นฝ่ายตามหลังจากลูกฟรีคิกที่เปิดให้กับพอลดอสันนะครับโหม่งเข้าไปก่อนจบครึ่งแรกแล้วพอกลับมาครึ่งหลังนะครับ จากนั้นของแมคเคิลฟิลด์ครับก็ทำช็อกเพิ่มครับเมื่อจังหวะชุลมุนในเขตโทษพาเลซเคลียร์ออกมานอกเขตโทษไม่พ้นอันตราย แล้วโดนยิงไกลเข้ามาครับแต่บอลแฉลบไปเข้าทางของไอแซคบัคลีย์ริกเก็ตนะครับดีดปลายขาครับส่งบอลค่อยๆกระดอนเข้าประตูนำห่างไป สองศูนย์ แม้นาที เก้าสิบ ครับพาเลซจะมาได้ประตูคืนจากฟรีคิกสุดสวยของเยเรมี่ปิโน่ครับปั่นจากหัวกะโหลกเข้าหน้าเขตโทษเสียบคานอย่างสวยนะแต่สุดท้ายก็ไล่ไม่ทันครับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซครับ พ่ายแพ้ต่อแมคเคิลฟิลด์ครับแบบช็อกตาตั้งครับ สองหนึ่ง จอห์นรูนี่ครับกุนซือของแมคเคิลฟิลด์ครับให้สัมภาษณ์หลังจบเกมบอกว่า ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะเราไม่เคยคิดว่าเราจะมาอยู่ในจุดนี้ได้เลยเราเล่นได้สุดยอดตั้งแต่นาทีแรกผมคิดว่าเราสมควรเป็นทีมที่ชนะแล้วผมภูมิใจกับลูกทีมของผมสุดๆไปเลยพวกเขาทุ่มเทสุดๆและคุณเห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ยดีใจสุดๆแมคเคิลฟิลด์ครับยังกลายเป็นทีมนอกลีกทีมแรกครับในรอบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีที่เขี่ยทีมแชมป์เก่าตกรอบ เอฟ เอ ครับนับตั้งแต่พาเลซเขี่ยวูฟร่วงรอบแรกในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า นะครับโอ้โหจบข่าวครับ หมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับโอ้โห ช็อกตาตั้งแชมป์เก่าพาเลซร่วงครับ โดนทางด้านทีมนอกลีกครับอย่างด้านของแมคเคิลฟิลด์นะครับจัดให้นะครับ สิ้นลายแชมป์เก่าครับเพียงเริ่มนะครับแต่พาเลซจอดซะแล้วครับ